วิธีการต่อสายตรงเวฟ 110i นะครับให้ทุกคนดูที่สายไฟนะครับ สายไฟเขาจะมีอยู่ 2 ชุดดูที่ปลั๊กนะครับ ชุดนี้เป็นชุดบนนะครับ ชุดนี้เป็นชุดล่าง ชุดล่างเนี่ยจะเป็นเส้นที่มีไฟมา ส่วนชุดบนนะครับ เส้นนี้เนี่ยเส้นสีดำคีบน้ำเงินเนี่ยจะเป็นไฟไปเลี้ยงปั๊มนะครับ ส่วนเส้นสีดำเนี่ยจะเป็นไฟไปเลี้ยงหน้าปัด กรณีที่เราต้องการจะต่อสายไฟให้รถแค่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ให้เราใช้สายไฟเส้นสีแดงต่อกับเส้นสีน้ำเงิน แค่นี้รถก็จะสามารถสตาร์ทติดได้ครับ แต่ไฟหน้าปัดจะไม่ติดนะครับ ถ้าเราต้องการให้ไฟหน้าปัดติดเนี่ย เราจะต้องเอาเส้นสีดำมาต่อรวมกันด้วยนะครับเนี่ย หลักการก็คือใช้ 3 เส้นนี้นะครับ รวบต่อตรงเข้าหากัน แค่นี้รถก็จะสามารถสตาร์ทติด แล้วก็ไฟหน้าปัดก็จะติดนะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่ต้องการตัดสายไฟให้เราใช้วิธีถอดปลั๊กออกมาครับ จากนั้นให้เราดูสายไฟเส้นสีแดงครับ เส้นสีแดงเห็นไหมครับ ต่อกับไฟที่มาจากปั๊ม นี่ ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วครับ รถจะสตาร์ทติดแล้ว แต่หน้าปัดจะยังไม่ติดนะครับ ถ้าเราต้องการให้หน้าปัดติดด้วยเนี่ย เราจะต้องต่อเส้นสีดำร่วมเข้าไปด้วยครับ เสียบเข้าไปนะครับเนี่ย แล้วก็จะเสียบกับฝั่งบนหรือฝั่งล่างก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเลย ตอนนี้ไฟหน้าปัดเราก็จะติดแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ วิธีการต่อสายตรงเวฟ 110i ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วิธีการนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่กุญแจตกหายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่างอาจไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสวิตช์กุญแจเขาใช้ไปนานแล้วรูกุญแจเขาจะเหลิงนะครับ จะมีปัญหาเรื่องสวิตช์กุญแจตกหาย หลังจากที่เรากลับถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็ต่อกลับให้มันถูกต้อง แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสวิตช์กุญแจหรือจะไปปั๊มกุญแจนะครับ วิธีการต่อสายตรงเวฟ 110i ก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ครับ